เอาดิ ตัดดิ ตัดเฮ้ยกูบอกว่าไง เอาเอ็ดแม่นี่ไม่เคยกลัวกูหรอก
อืม
อย่า ไปดักฝั่งนู้นแล้วไปดักฝั่งนู้น ดักฝั่งนู้นแม่มึงไอ้เหี้ยมึงดูมันไล่กูดิไอ้เหี้ย
ดูเหี้ย
ภาพมันเบลอหรือเธอไม่ชัด
อืม
ปลาเอากูเลย หัวแตกนะนะ ไม่เอา
หัวแตก
เชี่ยกูก็ปาให้มึงไปแล้วอ่ะมีแต่มึงก็แหละควาย
มึงก็จับมันลงน้ำไปเลย
เออเหี้ยเฮ้ยไม่ใช่
อ่า
เหี้ยไม่เอาตีนจกอ่ะมันวิ่งนิ่งๆอ่ะเหี้ย
ไอ้เหี้ย จบเลยไอ้เหี้ยนัดกู
ยอมเดินปล่อยกูได้ปล่อยก่อนเออ
ไป
ไอ้เหี้ยมึงดูได้ข่าวเพื่อนไปแล้วเนี่ย
ไปเช็ด
น่าเกลียดอ่ะ
ไปเช็ด
ปล่อยเช็ดก่อน
โคตรเหี้ย
เว้ยงั้นกูไม่นั่งเฉยๆมึงไปหินแล้วเปล่า เอาเปล่า ถ้ามึงไม่พอใจ
ต่อรองเก่งด้วยสัส
<laughs>
เหี้ย ต่อรองเก่งด้วย
ฮะ มึงเอารถมึงไปก็จบแล้ว
อะไรนะมันบอกว่าอะไรนะ
กิน ติมไหน
<laughs>
เฮ้ย นี่ก็ใจเย็นหน่อยไม่ได้เลย
เองดูดิเองดูตรงอะไร ตัวโผล่ด้วย
ไอ้เหี้ยอยากกินตูด
เอามึงสู้ดิมึงสู้ดิเพื่อน
ถึงไหนดิ
สู้ไม่ได้มันเป็นเลนบ่ายอะ
แต่กูไม่รู้หรอกว่าสู้ไม่ได้อะ
เอาดิต้องเป็นเชิงเนี่ยเป็นเชิง มวยปั้ม
รถปั๊มหรือซูโม่วะ
เฮ้ยนักมวยมันต้องถอดเสื้อดิเพื่อน
นักมวยปั้มบางคนไม่ถอดด้วย
เฮ้ย เอ้ยนักมวยมันต้องถอดเสื้อเพื่อน มันถอดเสื้อดิประสาน โอ้โห อ้าวไอ้เหี้ย สู้
เฮ้ยไม่เอาต่อยนะไม่เอาต่อยนะ
เราไม่ได้ต่อยครับเราเล่นผักครับ
มวยปั้มมวยปั้ม
เหนื่อยไว้เฮีย
เหนื่อย
เฮ้ยตรงนี้ไม่มันไม่ได้ตรงนู้นนะตรงนู้นนะ
ตรงน้ำลึกนะ
จมน้ำตายเฮียไม่เอา เฮ้ยหรือมันถอดเสื้อแล้วมีพลังวะ
เออถอดเสื้อมีพลังถอดเลยเออ
เย็ดเย็ดโชว์ไขมันสักหน่อย
แล้ววางมึงขึ้นสะพานแล้วเอาไว้ขึ้นบนสะพานอ่ะ
แต่ไอ้เป้อะกูเอาเสื้อมันมาให้แล้ว ไอ้นัดบ่นเล่นน้ำอยากเล่นน้ำก็ได้เล่นแล้ว
คนอยากเล่นน้ำก็ต้องเล่นไงอ่ะ เอาไว้เอาไว้มวยปั้มไว้เอาแล้วเฮ้ย <laughs> ตุ้มเลยตุ้มเลยเอา
เฮ้ยมึงรัดคอนะ
เอา เอา
เตะเตะเฮ้ยให้มาตั้งหลักก่อนใจเย็น
เหมือนแม่งไม่ใช่มวยปั้มเหมือนซูโม่ไอ้เหี้ยแม่ง
ลุกก่อนแพ้ไง
เออ
ล้มก่อนแพ้กูเอากูแพ้ไปเลย มา
ไอ้นัดบุกอย่างเดียวให้เป้บุกมังเนี่ย
เออกูก็แพ้เหมือนเดิมแหละไอ้เหี้ย
วางหินนะนัดตรงหลังตรงข้างหลังมึงอะ
เออ <laughs>
แต่มึง
กูยังแสบอ่ะนะ
หลังเริ่มแดงแล้วหลังเริ่มเยอะ ไอ้เหี้ยร้อนงั้นจัด
ไป กลัวไม่สบายแน่เลยเนี่ยมา
อยู่ตัว
เอออยู่ตรงวันแล้วก็หาย
เอ้ย3 วันดิชดเชยวันที่5
วันจันทร์ด้วยเลย
ก็วันที่5วันพ่ออะ
อ๋อ
เป็นที่อะไรของสัตว์
<coughs> ออกแรงนี่ไหนแม่เพื่อนหมดแรงแล้วอ่ะ
วันที่5
ไม่แก่สาวนะ
สาวนะ
มา ลุกมา กูไม่ยอมแน่สัตว์
กลัวแม่งแดกเมมกูเต็มแน่นอนเลย
อะไรนะ
แดกเมมกูเต็มแน่นอนเลยเนี่ย
โอ้ย
ใส่เขาเต็มตูดเลยอะ
<laughs>
อาบน้ำได้นะนัดอาบน้ำได้
น่ะน้ำลึกอะอาบน้ำเลย
กูไม่รู้วิธีไว้สัตว์แต่กูเข้ามั่วๆแล้วกัน
เอาดิดิจับงัดดิเอาขาขัดขาขัดขา
ไอ้เหี้ยติดไหล
พอยัง
ฮะ
พอยัง
ฮะ
พอยัง
แป๊บนึง โอ้ยเต็มตีนกูเลยไอ้เหี้ย
อุ้ยแหลมมันน่ะ
รอบสุดท้ายมา
เหลี่ยม
มึงไปชาร์จตั้งแต่ตรงสะพานเลยกูอยู่นู่นเลย อลังอลังหน่อยเป้มา
อ่ะล้างหน่อยอีก
เย็ดเย่ไอ้นัดมันดีดว่ะ
เป้มา
อันนี้ซูโม่เนี่ยอันนี้ซูโม่เนี่ย
Run. ซูโม่ มึงวิ่งมาชาร์จเขาหรือเขาไปยิงชาร์จมึงด้วย
ชาร์จชะงักไปมันก็หยุดแรงมันก็หมดดิ
หมด รอบหน้าเจอกู
อะไรไหม
เอาละ
ยังดำดำโอ้ยังดำยังดำยังโอ้ยังดำยังดำยังโอ้ยังดำ